ไม่ได้เลยละเฮา
หมอ
ไม่ได้ละมันเฮา
ไปโรงพยาบาลเลยลูกบ่ได้ฮะ ตายแล้วให้มันตัวนี้ก็มันเนี่ยทุกรอบนี่แต่มาจะหาหมอไปก็บ่ถึงหมอ
วันเดียว
อ๋อพยายามเหยียบข้างหน้ารถมันต่ำ
ข้างหน้ามันต่ำ
มันสิขูดหลังมัน
มันเดินมาอีกหน่อยนึง
สุดทางแล้วน่ะ
สุดแล้ว
แดงรถขั้นขาวรถไอ้รถไอ้แดงมันยังบ่ออกเลย ขายังคันดำขั้นขาวยังบอกเลย
ไม่เอาสิว่า
โอ้ยเนี่ย
อ่ะ
มันเป็นไงล่ะป้อนหายใจบ่
ก่อนหายใจบ่ก่อน
มือหายใจเลย
มันฝืนหายใจบ่มัน มันรวยลิ้นบ่
บ่ยินหรอก
กินบ่ได้นะมันขยับบ่ได้
อีแดงก็ มาเลยไม่ได้
ลงมาที่ลงมา
เดี๋ยวน้องมาลูกเห็นบ่โหล
โอ้ยดูไม่แห้งแล้วอ่ะ
น้องมาลูก
บ่เหลือ เปล่าไปเหลือแล้ว
โอ้ เอาน้องให้สิลูก เอาน้องมานี่ โอ้ย บาดงู
รอดเหรอ
เอาไปไหนลูกล่ะ
สั้นน่ะ แข็งน่ะ
หนาต้อง
อีแดงก็ มาเลยไม่ได้
มันนี่นะ เดี๋ยวมาฟังเลย
ทำไมล่ะลูกไม่ซอยจังไดล่ะบัดน่ะ
อีแตกว่า
มันมารอดแล้ว
ไปแล้วมั้ง
แตกแล้วแตกแล้วเนี่ยมาไปเป็นยังไง
โอ้ยอ้าปากแล้ว
เดี๋ยวก็ให้ตามนะเดี๋ยวเอาเรียบร้อยแล้ว โอ้ลิ้นมันก็ยาวแน่เลย
โอ้ยบ่บ่ประกาศบ่นะ
กูยาน
ไปแล้ว
กูเขาประกาศว่ามันมีหุ่นตัวมัน
เป็นหมาก็ปล่อยมัน
เออผมประกาศว่าหนูไปที่นี่มันข่อย
ลอยแล้ว
อืม
สายหนึ่งอยู่
มันลิ้นเลย
ที่มันมันบ่ได้มันทุกอย่างเนี่ย
ลิ้นขาวเลยป่ะล่ะ
โอ้สีแดงแล้วลูกเสือไม่รู้ว่าเรา
รู้กล้าบอกมันลงกล้าว่ามันตัวสาดมันสู
ไม่ฉีดยาอะไรนะ
ตัดไปแล้ว คุณพ่อโซ่ ต้องฝาก
ประกาศมันดอกที่ตัวนั้น
น้องเรียบร้อยแล้ว
ขี่แตกว่าต่อมันตักเนี่ยเนี่ยเกินประกาศว่ามันอยู่ไหน
ตายแล้วสิ
นักเรียนว่ามันก็รอดแล้วมัน
บ่ได้แล้วขี่แตก
เฮ้ยไข่สามดีมาเลย ไปดีเลยเทพเอ้ย หมดแล้วฮัลโหลครับ
เปิดไป
เบิดแล้ว
หนักยัง มันท่านได้ตายแต่มันยังชักกระตุกเป็นตัวนั้นมันกล้าเบิ่งมันเนี่ย
ครับผม มันสักแล้วขี่แตกแล้วแตกแล้วที่มันกับเท้าว่าล่ะ
ถูกเลือดไทย มันอยู่ตรงไหน
ผู้ขาดว่าล่ะ ไปว่ากัน ถ้าคนละดิ้นไปว่าล่ะ ครับครับ
บ่กล้าเบิ่งมันเนี่ยมีคน
อ๋อถ้ามันตายคือหมาปกติใช่อยู่ตายมันยังมาก
ไปแล้วขี่ขี่ก็แตกละ
บ่กล้าเบิ่งมันเนี่ยเจ้ามันจะไหน
แตกว่า ไปแล้ว
โอ้ตาแข็งเลยเรียบร้อยเลย ตายเลย
ตามันแข็งเลยเลยเนาะแล้วแต่เนาะ
เนี่ย
รถแล้วรถมันนี่แหละ
บ่กล้าเบิ่งมันที่โตซะ
เพราะว่ามันตายแล้ว
แนวก้อนที่ยืมกระโพกว่ะ
เพราะว่ามันไปแล้ว
แต่ก้นนะแถวที่ถ่าย
มันตีงมาต่อมันตีงมา
ที่สู้กันที่ไหน
ไปไปอุ้มออกมามันยังบ่จริงเลยเนาะ
มาตีงเลยว่ะ ตีงเลยหลกกู
เรื่องก้นอะไรแถวที่ถ่าย
โอ้ยเจ้าบอกแล้วเลือดจะไปเบิ่งเลือดอยู่หลังรถพุ่น
มันเกาะเป็นลิ้นอยู่นี่นะต้อม
มันหากเป็นเรือบ้านนี่
แต่เจ้าพาจะไปเบิ่งเลือดนั่น
ที่นี่
ไปก่อนเลย
ที่การแรกกับพ้นลงไป
เนี่ยที่ถ่ายรถเรานะ
ไปแล้ว ไปแล้ว
มันสิ้นใจแล้วบ่ล่ะ
ดูแล้ว
เอาไปใช้เป็น
มันสิ้นใจไป บ่กล้าเบิ่งมันอยู่ในตัวนั้น
มันก็เผาแล้วมั้ง เอาแล้วมาป่วยอยู่
เขาตายรู้เนี่ยมันไว้
ไปแล้ว ไปแล้ว มือมือหลับตา
วันตาย
ตายแล้ว
ไปแล้ว ตายจ้ะ
โอ้ยนะ แล้วมันได้
อยู่ไปแล้ว
มันก็ไปนอนอยู่แล้วนอนอากาศร้อนก็หาเลือดเลย
ที่ยังก็ไว้แล้วไปฉีดยาไปอย่างมันลุกเนาะ
รับยาไว้ไหมจ๊ะ ฉีดไว้
มันก็ฉีดยาตายมันเจ็บ
บอมันเอายาบำรุงมันเอายาบำรุงกับไอ้อย่างวะ
ยามันทรมาน
วิตามิน
หมอพอดีแล้วผมไม่แล้วหาผมไม่
โอ้
ป่าฉีดเลยเนาะ
แต่ที่ตัวคนตายมันก็ที่คน
เยอะตาเอ้ย
มันตาย
มันกินอึ้งเลยเมื่อกี้นี่
ตึกสุดท้าย
มัน
เหงื่อ
แล้ว
จะโดนแล้ว
สุดท้ายแล้ว
ตายแล้วพ่อ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ตาย
ปิดหนาไว้ปิดหนาไว้ คุ้มหนาไว้ก็ ต่อได้เอง
เอาพันมันตายหมด มันตายแล้วนะจุมันหายใจแล้ว ขามันเหลือดมัน หักหัก
มันจะกินมันตายแล้ว
ตาติดใจเนาะ
ไอ้เจ้าไห้
ไอ้แล้วโตนมัน เกิดเป็นโตนขึ้นอย่างเลยประกล้าว่ามัน
เราเรื่องความเดือดมันเดือด
มันหักเป็นก้อนได้เลยน่ะทุกมันก็เป็นเลือดเป็นก้อนเลย
อ่าเป็นเลือดไป
ไม่ใช่หมด โอ้ย
เขาหักมันแตกออก
ไอ้คนก็จะตายเอาเนี่ย เอาแรกมันแค่ ตายน้ำหมาเนี่ย
ตาย
แต่ว่าก่อนจะอุ่มก่อนหูมันออกมามัน
จะหนาวมา
บ้านตาย มันหูมันตาย มันมีอยู่มองนั่นก่อน
ก็
มันจะมีอยู่หมองนั้น
มองพบโตนน่ะ
บางทีเอาไป
แต่ประกาศบนอย่างที่มันสิ้นใจแล้ว
โอ้ตอน มันจะมีดินอยู่
แม่นอยู่ใต้อยู่
อยู่ข้างขาง ใช่ข้างขางรุดเลย
มันก็มีคนอยู่อยู่หั่น
มันมีทางเขาอยู่ติดรถเขาเลย คือรถเรือตกไปได้
มันสิ้นใจรีวัตถุมันมันมีเสือบอก
แต่ว่าตอนอยู่หลังรถมันยังมันตายตายแล้วครับ
ใส่รีบอก ว่ามัน อันนี้เสือบอก
บอครับตายแล้วครับ
เปิดใจก่อนมันเสื่อมเสื่อม เลือดกองนี้เลย
ตอนแรกตกใจเนาะ
เออใจถึงเจ้า
ตอนนี้อย่างตอน
ตอน
น้ำขามันเลือดบนเลยในตอนนั้นมัน
ตอนมันก็ตอน ตอนออกมามันกำลังขักนะกำลังแบบตามข้างนะ กำลังขักแบบหัวที่ถ่ายของมันเลยนะ
พ่อมันน่ะ ลงน้ำของเขา
นี่แหละ
มันสิห่อนข้างในมันน่ะเนาะคุณเนาะ
มันห่อนในมันมาอะไร
มันสิเป็นน้ำข้างในมันน่ะเนาะ
มันก็ไปนอนอยู่หลังรถ
ทรมานมาหลายมือ
ถึงทรมานมาเจ็ดเดือนละ
เรามันทรมานอยู่ ยายามาเลี้ยงเลยนะบ่ได้เลี้ยงนะ หาแนว
มันเป็นมันเป็นเอาวันนะมันดูแลเขาเย็นไม่อยากทำเขา
เอาบางคน
ไป
มันถาทุ่มเจ้านะมันบ้านตายอยู่หลังรถ
อ่ะก็ตายแล้วค่ะ
แม่น
ซักคือบนหัว
จากขาตัวนี้
คือยอมเพียบแล้วปัด
ระวัง มันหายใจครับน้ำลายออกเต็มปากเลย
เออถ้าทำได้กุ้งปากให้คุณแตก
เอาไปฟังอยู่ตัวมันต้นเนาะ ได้ เอาไม่ได้
กินหอมเลยนะ กินหอม กินเขาไว้กินเขา
มันเป็นรถลงบน ลอยไปเลย
รถบวกรถไม่อะไร
เอา เราไม่จมหัว
แม่
ลักตายไม่หนีผู้เดียวเนาะ
แม่ครับขอร้องบริเป็นยังไงกันลงเมืองหูเลย
ลักตายที่แต่ท้องรถผู้เดียวฝากมากิน
มันชอบยานั่นแหละ
เหนื่อย
เข้าไปเนาะกินยา
อืมกินเขาอะไรกินได้น้ำเกลือ
ยาแล้วเนี่ย
ดูไปกับทรมานอยู่ หนักกว่า ผมกินเขาได้เมื่อเช้าเมื่อก็ว่าพักเลย
ตายบ้าง ตายแล้วเว้ย ตายแล้วไป